วันนี้เราจะนั่งรถแดงไปกินชาเขียวที่ร้านโมโคโกโระ เดินเล่นที่วันนิมมาน และไปถ่ายรูปสวยๆที่คลองแม่ข่ากันค่ะ
นี่รถแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่คาเฟ่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแดงแล้วนะคะ นี่นะคะ บนรถแดงนี้นะคะ อัตราค่าโดยสารคนละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไม่นับเด็กค่ะ
อ่านะคะ แล้วก็รถนี้นะคะเป็นรถปลอดบุหรี่ด้วยนะคะ นี่นะคะฝ่าฝืนนะคะ ปรับ ห้าพัน บาทอ่านะคะ สบายใจได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่นะคะ ว่าแต่คาเฟ่ไหนนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ลมเย็นมาก
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านมาโกโคโรทีเฮาส์นะคะ นี่เรากำลังเลือกเมนู
เอาแล้วล่ะ
มัทฉะโรเป็นหนึ่งหรือว่าสอง อันนี้เป็นตัว teapot พลาสติกคาเกะนะคะ อันนี้จะแนะนำให้คุณลูกค้าทานตัวส้มเชื่อมพร้อมกับจิบชาตามได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการสกัดน้ำต่อไปนะคะ ต้องการทำน้ำที่สองค่ะ แนะนำให้คุณลูกค้านะคะนำอ่านำน้ำร้อนค่ะในกระบอกเทลงในกาชาค่ะแล้วก็กดจับเวลาที่ตัว
ค่ะ
เอส เอส นะคะ ถ้าเขาดังก็กดหยุดที่ตัว เอส เอส ได้เลยค่ะอันนี้เซตเวลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวน้ำร้อนสามารถเติมได้ตลอดแจ้งพนักงานได้
เมนูของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กโรลชาเขียวนะคะ
แล้วก็มีน้ำชาเขียวด้วย
ใช่นะคะอันนี้เป็นน้ำข้างล่างจะเป็นถั่วแดง
แล้วมีไอศครีมด้วย
อันนี้เป็นอะไรเอ่ยพาริส
มีไอศครีมด้วย ไอศครีมนะคะ นี่คือเราสะอาดอ่ะ
คือกระดาษเหรอ นี่กระดาษ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ เขาบอกว่าเวลาจะทานนะคะ จะต้องทานส้มก่อนนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วย น้ำชา มันแข็งมาก ขออนุญาตใช้ นี่นะคะ ตามด้วยนี้ เอมมี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมากินเค้กกันนะคะ ไม่ใช่
อร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมกาตากุริมัทฉะนะคะ อืม อร่อย ข้างใต้นะคะจะเป็นถั่วแดงนะคะ ส่วนข้างบนจะเป็นชาเขียวเข้มข้นมากค่ะ
จะมาชิมไอติมกันนะคะ
อืม อร่อย จะต้องคอมัทฉะจริงๆเลยถึงจะทานได้นะคะ ใครชอบชาเขียวนะคะ สามารถมาได้ที่ร้านมาโกโกโรทีเฮาส์นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศมันอยู่ญี่ปุ่นนะคะ สวยมาก
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่วันนิมมานนะคะ ไปดูว่าแถวนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรกินไหมอ่ะ
มีนะคะ มีคาเฟ่เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนิมมานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินอยู่แถวนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่าโดยสารเมื่อกี้นะคะ คนละ สี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหอนาฬิกาข้างบนนู่นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปค่ะ
ขึ้นไปชั้นหนึ่ง
สาม
ก็คือเขาต้องขึ้นทางนี้ มีอีกนะวันนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนหอนาฬิกาที่นิมมานนะคะ ความสูงประมาณ สี่ห้า ชั้นนะคะ คือสูงมากนะคะ ดูสิ นี่เป็นนาฬิกาบอกเวลา
นาฬิกาจริงๆ
นะคะ นาฬิกาจริงๆค่ะ สูงมากเลยสวยมากด้วยนะคะ วิวเห็นวิวเมืองเชียงใหม่หมดเลย
แต่ตอนนี้เรายังขึ้นไม่ถึงเพราะว่ามีคนถ่ายเขากลัวความสูง คืออีกไหม
สูงมากเป็นบันไดไม้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถแดงนะคะ จะไปไหนคะเอมี่
ไป ไป คลองแม่ข่า
ไปหาอะไรเอ่ย
ไปหาขากินหาขนมไปหาอะไรหมดเลย
ใช่ไปหาของกินทานเล่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลองแม่ข่าค่ะ
เมื่อกี้แบบกี้งอน
เดี๋ยวมาหาของกินอะไรนะคะ
เมื่อกี้งอนที่รถถึงรถแดงเขียนฟ้าขวาจานเลยจะไปซื้อรองเท้าแตะ
อ๋อ เรากำลังจะเดินไปซื้อรองเท้าแตะตอนนี้เรามาหาของกินค่ะ ที่คลองแม่ข่านี่สะพานแม่ข่า นู่นด้านนู้นก็จะเป็นคลองนะคะ คลองนี้นะคะ คล้ายๆคลองอุตรุที่ฮอกไกโดเลยนะคะ สวยมาก ไปค่ะ มีสินค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชาวเขากระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไปกันเลย
ค่ะวันนี้นะคะที่เรามาคลองแม่ข่านะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็สามารถมาได้ที่คลองแม่ข่านะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นะคะที่ร้านตุรกีนะคะ นี่นะคะเป็นเมนูของเรานะคะ เป็น mix เลยระหว่างเนื้อแกะ เนื้อแล้วก็ไก่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มาดูเมนูเลยค่ะ นี่อันนี้จะเป็นคามาจุนเนื้อนะคะคามาจุนเนื้อหน้าตาก็เหมือนพิซซ่านะคะ ทีนี้ ข้าว บริยานีค่ะเป็นไก่ แล้วก็อันนี้นะคะ ชื่ออะไรนี่อ่ะรวมมิกหมดเลยนะคะ มีทั้งเนื้อแกะ เนื้อวัว แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวเราขอทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมจานนี้ก่อนนะคะ นี่ อืม อร่อยมากค่ะ รสชาติจะแบบไม่ได้รสจัดมากนะคะ ก็คือ กำลังดีอะค่ะ ออกจะเค็มๆนิดๆแต่ก็อร่อยค่ะ ไปเจอทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ